เดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อว่าเฮ้ยทำไมมันต้องหกสิบสี่เป็นอุณหภูมิเจ็ดสิบได้ไหมแปดสิบได้ไหม
คือต้มให้เดือดแล้วก็ต้องมาพักไว้ ใช่ไหมฮะให้มันได้เจ็ดสิบ
ใช่ครับ
อ่ะถ้าพักพักนานเกินมันจะต่ำกว่าเจ็ดสิบทำไงนี่ต้องรีบทำ
ทีนี้ ต้องอาจจะต้องเปิดเปิดไฟเลี้ยง
อ่า
เราต้องการอ่า หกสิบสี่ใช่ไหมหกสิบสี่หกสิบห้า ปรากฏว่าเราต้มไว้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนี่ยตอนเนี้ยมันเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามเราเทใส่เนี่ยฮะ
ผ่านอากาศ
อุณหภูมิจะลด
เออ
เหลือประมาณหกสิบกว่า
ผ่านอากาศ
อ่าหลังจากนั้นเราเทหม้ออันนี้คือหม้อ หน้าตาแบบนี้อันนี้บดมาให้แล้ว บดแค่พอแตกๆข้างนอกก็ยังเป็น เปลือก
หม้อนอกใช่ไหมเนี่ย
หม้อนอกฮะอันนี้เป็นข้าวบาเล่
โลเท่าไหร่
อันนี้จะโลละประมาณเก้าสิบบาท
ถ้ามาทำขายเองแล้วไม่ทำไม่ทำข้าวเหนียวเนี่ยคุ้มไหม ซื้อหม้อนอกมาทำอ่ะ
จริงๆไม่คุ้มเลย
เออไม่คุ้ม
เออต้องบอกว่า ข้าวไทยอ่ะผมซื้อข้าวหอมมะลิมออ่ะ
อืม
ขายผมโลละร้อยห้าสิบอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงเราทำเอง
ถ้าทำเองได้อยู่แต่ว่า
แต่ถ้าได้ซื้อเนี่ยคุ้มไหมมาทำกินเนี่ยคุ้มไหมแพงไหมต้นทุน
ถามว่าคุ้มไหมอ่ะคุ้มไหม
เออ อ๋อคุ้มที่ตอบไม่คุ้มเพราะคืออะไร
คืออย่างนี้ฮะ
เมื่อกี้
ถ้าเราคิด fixed cost หนัก ถือว่าซื้อกินดีกว่า
อ๋อ fixed cost ไม่ไม่ใช่
แต่ fixed cost คือพวกอุปกรณ์พวกนี้
fixed cost fixed cost เราไม่คิด fixed cost เราไม่คิด
อ่า เพราะฉะนั้น
ไม่ไม่คิด fixed cost คิด variable
ถ้า variable cost เนี่ยตกขวดละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
ขวดอะไรขวดเล็กหรือขวดใหญ่
ขวดเล็กกว่า
นี่แหละก็ว่าเสีย
ลั่นครับลั่น
นั่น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  ที่จริงว่าจะให้วางแบบนั้นใกล้ๆไงจะได้วาง
น้ำนี่เท่าไหร่
ตอนนี้เจ็ดสิบ แต่ว่าเราจะเอาต้องการ
หมายถึงปริมาณ
อ๋อปริมาณ
สิบสี่จุดห้า ครับเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวมาคำนวณอีกทีนึงว่าทำไมเราถึงได้น้ำเท่านี้ลองเช็คอุณหภูมิก่อน
สิบสี่ แล้วทำไมมีเปลือกอะ
เท่าไหร่
ใส่มอลต์เยอะแค่ไหน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะสอนคำนวณให้ว่าใส่เท่าไหร่ดี
อันนี้ตวงมาแล้ว
คือไอ้ตัวนี้สร้างน้ำตาล
ขวากัน
ถ้าเราอยากได้แอลกอฮอล์สูงก็ใส่เยอะๆตัวนี้คำนวณไว้สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับทั้งหมดเลยทั้งสองถุงเลย
สองถุงนี้จะได้แอลกอฮอล์ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่แอลกอฮอล์จะเกิดขึ้นในช่วงหมักแต่ว่า
อืม ช่วงหมักมันมันคนละขั้นตอน
ไอตัวไอตัวเนี้ยเป็นตัวสร้างน้ำตาลเพราะนั้นอยากถ้าน้ำตาลมากแอลกอฮอล์ก็สูง
ครับ
อันนี้ผมคำนวณไว้ให้จบ process แล้วแอลกอฮอล์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
มันต้อง
คือคำนวณปริมาตรของตัวนี้แล้วก็ได้แอลกอฮอล์ห้าเปอร์เซ็นต์ความหวาน
ใช่ครับ อันนี้ผสมกันมาแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ตอนที่เราคำนวณสูตร
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยววันนี้จะสอนคำเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหลังจากที่เราเทเสร็จ
ยังไงก็ ดูไม่ได้คลิปตรงเนี้ย ยังไม่เห็นเลย
เราเริ่มจับเวลาได้เลย
ยังไม่เห็น หรือยังไม่ดู
ใช่ครับทั้งสองนี่ประมาณสี่กิโลกว่า
แต่ส่งให้ทั้งสองคนเลยได้ครับ
น้ำ
เออเป็นก้อนพอเป็นก้อนแล้วน้ำตาลจะได้น้อย
กี่ลิตร อ่า
เอาเอาเอาถือถือเอาเอา
อันอันนี้น้ำกี่ลิตรครับ
อันนี้น้ำสิบสี่จุดห้า
สิบสี่จุดห้า
สิบสี่จุดห้า
อ๋อไม่จำเป็นต้องลดเหลือหกสิบห้าเจ็ดสิบไปแหละแต่
เผื่อๆนิดนึง
แต่คนให้มันเหลือหกสิบห้าแล้วก็ปิดฝา
ใช่
อ๋อ
ทำไมต้องหกสิบห้าคะอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเราไปเรียนกันเนี่ยเป็นคำถาม
อืมเนี่ย
อยู่ในเนื้อหาหมดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายทีเดียวเนาะ
Alright, alright, alright.